ฝันว่าออกมาจากเรือนไปนี่ไปพ้อปู่ชีปะขาว
โอ
โอ้ปู่ที่ภูเขาน้ำมาอีกแล้ว
้
ครับ FC ครับผมน้องไผ่กับกำลังมาครับ FC ครับผมมาฟังน้องไผ่เพิ่นที่บอกว่าเพิ่นมีฝันเพิ่มเติมมีหยังบ่นะครับเนาะอ่าเป็นจังใดอ่าก็คอมเมนต์มาบอกด้วยครับเด้อ FC ครับถ้ามีเสียงอ่าฟันธงโค้งสุดท้ายน้องไผ่วันนี้นะครับเนาะปูเพิ่นมาย้ำให้บ่หรือว่าฝันเพิ่มเติมมีหยังบ่เฮาถ้าฟังน้องไผ่เพิ่นที่เว้าสู่ฟังครับ FC ผมอ่าอ่า
มาแล้วครับ
มาแล้วมาแล้วครับอืม
มาแล้วมาแล้ว
อ่าคนหล่อมาแล้วอืมอ่า
มาแล้วครับผมน้องไผ่ครับผมโค้งสุดท้ายให้พี่น้องเนาะ
อ่า
ใครที่รอคอย
ตั้งตารอคอยมาตั้งนาน อ่า วันนี้งวดนี้เดี๋ยวมาตามโค้งสุดท้ายครับ FC ทุกท่านทุกคนอ่าทุกครั้งว่าเดี๋ยวมาตามมือนี้ก็มา
มาอยู่บ่พอ
อ่ามาอยู่บ่พอ
ติดภารกิจเนี่ยน้องไปโรงเรียนเนี่ยพี่น้องช่วงนี้เปิดเทอม
เออ เออ เออช่วงว่า
แต่ว่าเปิดเทอมก็หายากคือเก่าอยู่ละ
เออช่วงวันก็ไปเที่ยวยโสธร
อืม อ่า
บ่ยไปเบิ่งหมองไฟยโสธรว่าท่านว่าอ่า
อ่า
ได้เลขมาพร้อมตั้งหาก
โอ้
โอ
ไปบ่เสียเปล่า
้ อ่าไปบ่เสียเป่า
อืมอ่าใครที่รอคอยได้พี่น้องได้ใครถามหา
ครับ อืม
อ่าน้องไผ่ครับ
มาแล้วครับมาแล้วอืม
โอ้สุดท้ายพี่น้อง
อืม
มามาหันแปดหาเต็มเต็มๆอ่า
เออ เม็ดเดียว อืม
อยู่
เลขจากมะละกอ
มาเลยก็คือ
อืม เออมะละกอเป็นเหตุ
อ่า
เอาไปที่ผมอืม
อืมเอาครับผมอ่าสวัสดีครับผม
อ่าสวัสดีน้องไผ่สวัสดีครับอืมอืม
อ่าสวัสดีครับผม
มาแล้วแนวทางของน้องไผ่
อ่า
ครับ
ตามด่วนโค้งสุดท้าย
เออ
อ่า
ตามให้แหน่ว่าท่านว่าบางหัน
อ่า
พอดีเลย
น้องเพิ่นออกมาพอดีเนาะ
เออย่างออกมาพอดี
อืม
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 บักลาฝันอิหยังเพิ่มเติมบ่ลูก
ฝัน
ฮะ
ฝันเดียวตีหลังจาก ฝันว่าไปยโสธรกลับมา
ครับ
มานอนอยู่บ้านฝันอีกบ่
ฝัน
โอ้ฝันว่าจังไหนลูกเว่าให้ FC มันฟังเนี่ย
ฝัน ฝันว่าออกมาจากเรือนไปนี่ไปพ้อปู่ชีปะขาว
โอ
โอ้ปู่ที่ภูเขาน้ำมาอีกแล้ว
้
ครับ
ดักอีกแล้วพี่น้อง
เออ
ไปนั่งอยู่ท่าหน้าบ้านคือเก่าหั้นล่ะ
ว้าว
โอ้
เรามานั่งขายอยู่หน้าบ้านคือเขา
ครับ
เอาฟังจัดถัดเด้อ FC ครับบัดนี้
อืม
ผมได้ว่ามาหยังล่ะแต่เพิ่นสิบ่บ่บ่ปากดิ
เอ้อ
เออ
เพิ่นก็ว่าเจ็ดเก้าส่ำนั้น
เอา
อ้าว
เจ็ดเก้าเจ็ดสองเพิ่นก็หนีไปเลยแหม
เอา
เจ็ดเก้าเจ็ดสองหนีไปเลย
หนีไปเลย
โอ้ย
ว้า
โอ้สันเดปูซี่ปลาขาวนี่นะ
โอ้เอาบ่ได้
บักลาก็บ่ก็ถามว่ามาหยังเพิ่นก็บ่ปาก
บ่ปากเพิ่นก็ว่าแต่เจ็ดเก้าเจ็ดสอง
โอ้
ไปเลย
ไปเลย
ไปอาลาดอ้าวเฮ้ยเนาะเหรอ
เอาเอาหัวขึ้นตัวเจ็ดเก่านี่เจ็ดหกเป็นเจ็ดเก่า
อ้อ
ที่เพิ่มเติมคือเจ็ดสอง
โอ้ตั้งแต่ตรงวันนั้นน้องไผ่ไปเบิ่งบั้งไฟเมืองยโสบ่
ครับ
อ่า ไปเห็นเขาถือป้ายเออป้ายหนึ่งบั้งไฟหัวสัก
ครับ
ป้ายหนึ่งขึ้นทางฟ้า
ครับ
แม่นบ่อ่าพี่น้องฟังดีๆเด้อครับ ผมเนาะป้ายใดจูดขึ้นทางฟ้า
ไป
จำ
ผู้ชาย
อ่าป้ายผู้ชายเป็นป้ายเจ็ดหก
ครับ
อ่าต่อสุดต่องวดเนาะ
เออแม่น
อ่า
อันป้ายที่มันบ่ขึ้นมันตกลงใส่ขี้ดินนี่มันมันเบอร์อิหยังก็ลูกป้ายเบอร์อิหยังก็
สี่เจ็ด
อืม
สี่เจ็ดเจ็ดสี่
อ่า
เอาสี่เจ็ดเจ็ดสี่ครับพี่ผม
อ่า อันนี้หัวสัก
อัน หัวสักลงใส่ขี้ดิน อยู่สั่งมั่ง
อ่า
สุว่าเถอะเว้ยภาษาบ้านเฮากับบังไฟสุนั่นล่ะ
โอ้มีผู้หญิงกับผู้ชายถือป้าย
อืม เออผู้หญิงกับผู้ชายถือป้ายอืม
โอ้
ผู้หญิงถือป้ายเจ็ดสี่
ครับ
อืมผู้ชายถือป้ายเจ็ดหกบ่ลูก
ครับ
อืม
อืมแต่ว่าของผู้ชายนี่ ไปจูดนี่พุ่งจวดขึ้นเลย
อ่า
โอ้เห็นตั้งแต่ขวนน่องอืมข้องน่องขึ้นหมดดิ
เออ
อืมอืมหลังจากหันมาบัดนี้ก็เลย กลับมาบ้าน ปูเพิ่นมาหามือไหนลูก
มาหาเมื่อคืน
มาหาเมื่อคืนนี่โอ้ว
เอา ไว้ไฟอยู่ตัวนี้
เออเกือบเกือบเข้าบ่มา อืม
มายืนอยู่หน้าบ้านแม่นบ่ล่ะ
ครับ
โอ้บ่เพิ่นเพิ่นบ่เข้าบ้านจักเที่ยแม่นบ่
บ่
โอ
ผู้มาทุกครั้งก็มายืนหน้าบ้านเนาะ
้ เออ
มาครั้งก่อนนี่เอาแปดสองมาให้บ่ลูกอืมมาครั้งนี้เอาเจ็ดสองมาให้ กับเจ็ดเก้า
เพิ่น เพิ่นเข้าบ่ได้เพราะว่าแถนบ่ให้เข้า
ฮะ
แถนบ่ให้เข้า
แขนจังได
แขนบ่ให้เขา
ครับ
แขนแบบไหนล่ะของรักษาบ่
แขนแบบไรลูก
เป็นของรักษาเป็นของเป็นแบบซุมช่วยซุมเขมร
โอ้
โอ้โห
เพราะว่าย่ามีแถน
โอ้ยาเพิ่นรักษาไว้แต่ส้มัยตะกี้
โอ
ครับ เพิ่นมีแถน
โอ้ของรักษาเฮียนรักษาซ่าน
อืมเออ ของรักษาบ้าน
อ่า สิ่งบน
เพิ่นเพิ่นสิเฮ็ดไว้จังซั่น
อ่า โอ้
อืม
มายืนหาแต่อยู่หน้าบ้าน
ครับ
อืม
โอ้เขาเอิ้นแถนนี่คือพญาแถนเหรอแม่นบ่นี่
ใช่
แม่นบ่ลูก
มันเป็นผี ผีฟ้าผีแถน
โอ
โอ้
ฟีฟ่าที่ว่าเขาเจ้านับถือ
้ อันเออเขาเจ้ามีผีฟ้าผีแถนอืมแต่ว่าญาเพิ่นเคยเป็นจังซั่นล่ำผีฟ้า
โอ้สมัยตะกี้เด้อื
อ ม
แต่ว่าบางคนเขาก็เอิ้นว่ามะมด
แต่เขาว่ามาหมดเลยพวกเออเพิ่นเพิ่นว่ามาหมด
บางคนเขาก็เอิ้นว่ามะมด
โอ
บาง
้
เออ
คนเขาเอิ้นว่าแถน
โอ
โอ้้
โอ้ พี่น้องเอ้ยขนาดว่าเกิดแง่ๆรุ่นยังหมู่จักอยู่ได้เด้
เออ เออยังบ่ฮู้จักคือหยังนี่คือมาหมดคือหยังนี่เนี่ย
เออน้องเพิ่นหูจักได้เด้
เออคันบ่อยู่กับอัน
เออ
สัมผัสกับสิ่งที่หมู่นี้ฮะสิบ่ฮู้จัก
เออ
อืม
โอ
เพราะว่าแถนมันมีอยู่สองแบบ
้ เออ
อ๋อ
แถนรักษาคน
เออ
กับแถนตระกูล
อ๋อ
โอ้
แผนตระกูลนี่คือหยังลูก
แถนตระกูลคือเขาสิเล่นเฉพาะยามเขาบนบานศาลกล่าวไว้
เออ
พอถึงเวลาเราก็ต้องมาเล่น
อ๋อ อ๋ออ๋อ
โอ
แถนคน้ป่วยนี่เวลาเขาป่วยนี่
อ๋อ
เขาก็สิเอิ้นเราเล่น
โอ้ อันนี้คือแผนรักษาคน
ครับ
เออ
อื มอืมเอาเข้าใจแล้วครับอีซี่ครับผมแต่แตะกอนก็บ่ค่อยเข้าใจหูจักตั้งแต่ว่าผีฟ้านะครับเนาะเป็นผีฟ้าเป็นหยังมาเพิ่นสิมาล่ำอ่ารักษาคนนะครับ
เออ อื ม อืม
FC ครับผม อันนี้คือเป็นเปิงบ้านของเพิ่นมาเด้อครับ เด้ออืม
อ่า อ่าล่าสุด
เพิ่นมาบอกแต่สำนั้นบ่ลูก
ครับ
อืมโอ้เพิ่นมาบอกนี่เว้าคำเดียวเลย
ครับ
อืมคือเจ็ดเก้ากับเจ็ดสอง
ครับ
โอ้ไปเลย
ไปเลย
บ่สั่งบ่ล่าเลย
บ่
บังหยังน้อบาดนี้ FC เอ้ยปูชีปะขาววังหันก็เอาแปดสองมาบัง
บางเนี่ยที่ อืม
บาดนี้เจียวเจ็ดหยังมาบังเนาะ <laughs> มีเจ็ดสี่เจ็ดหกนะครับเนาะอืมสี่ตัวกับสี่เจ็ดหกกันละครับเอ้ยสามตัวอ่าสามตัวนี้บ่มีหรอกครับ
อืม
เขียนออกซื้อๆว่ามันมีเจ็ดสองตัว อืมค่ามันมาตัวนี้นะครับเนาะ
อื
อืม
ม
ก็เลย ตัวท้ายนี่มาเจ็ดเก้าเอาหัวขึ้นหัวลงเจ็ดหกก็เป็นเจ็ดเก้าครับพี่ผม ส่วนเจ็ดสี่ก็เลยมีเจ็ดสองนำ
อ่า อืม
อืม เขียนไว้ซื่อๆนี่แหละ
แต่ว่าเจ็ดหกเจ็ดเก้าก็เป็นตัวกลับตัวเดียวกันอยู่แล้วเนาะ
เออตัวกลับ อืมตัวเดียวกันอยู่แล้วคันไม่เพิ่มไม่เพิ่มเติมก็คือเจ็ดสองคนนั้นละ
อืม อ่า
อืมเจ็ดอ่าเอา
โอ้โค้งสุดท้ายเพิ่นว่าให้เจ็ดเก้าเจ็ดสอง
เออ ปูชีปะขาวด้วยครับเด้อของน้องไผ่อ่าเป็นเป็นของน้องไผ่ปู่ชีปะขาวนี่ครับ
อืม
อืมคนบ่คือบ่ขี่พญานาคมาคือสุนันบุนี่
อ่า
ขี่พญานาคมาสุนันน่ะเป็นทั้งบนทั้งล่างเลยบ่ฝันเห็นงูอีกบ่ลูก
บ่
บ่ฝันเห็นเอียนอีกบ่
อืม
เออ
หันแม่นกักแม่นแนวฝันเห็นเอียนสองตัวเนาะเฮาตีบ่เป็นเนาะเออว่าเอียนก็ว่าเป็นป่าไหลกับว่าใส่แต่แปดลวดดึกนี่มันเป็นสองเป็นเจ็ดซะเนี่ยอืมกับบ่สันก็ได้ทั้งบนทั้งล่าง
เออ อืม อืม
อืม อ่ะ
อืม
ฟันธงรถเนาะลูกเนาะ
อืม
ได้หรือเปล่า
เอาเลย
อ่ะเอาลูกอ่ะอืม
อ่ะ อ่าเอาพี่น้องเนาะ
อ่าอันนี้ของน้องไผ่เด้อครับ เด้อ
อ่า
อ่ะเดี๋ยวไปหาบางหันว่าบ่เห็นมาเดี๋ยวไปพนังเพราะว่าอยู่กับปูได้พอดีจังหวะพอดีมือนี้อืมอ่ะแคปหน้าจอไว้ครับ FC ครับผม เอ้าเอาชัดเจนเนาะครับเนาะ เสียงชัดเจนดีเนาะครับ FC ครับผมเนี่ยเอาเอาพิษตั้งแต่ว่าบ่บ่อย่างเลยว่าเจ็ดเก้าเจ็ดสองไปอาลาดนี่แหละคนมานั่งถาบอกเลยคือครับผมลูก
ครับ
อืมเจ้าจะมาบังเด้อปูขาวเด้อ
เออ
อืมอย่าบังลูกบังหลานเด้อปูขาวเอ้ย
อ่า ที่พิจารณาเอาครับผมเนาะตามนั่นแหละน้องว่าจังไดก็
อืม ครับ อืม
อ่าเพิ่น
ตามคำเว้าของน้องเว้าอันละ
อ่า เพิ่นมาบอกจังไดเพิ่นก็ว่าจังซั่นละ
อืม
เนาะอ่า
เนียน
พี่น้อง FC พิจารณาเอาครับผมเนาะ
ครับผมอืมเห็นเมื่อตอนเนาะครับเนาะชัดเจนดีครับ FC ครับผม สุขมันร่ำรวยเป็นเศรษฐีนะครับ เด้อ FC ครับผม
พี่น้องเนาะ